ญ
เชิญครับ
ท่านที่เกิดในราศีตุลปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นปีแห่งการเริ่มต้นและการลงทุนรวมทั้งสมหวังในความรัก เป็นปีที่น่าสนใจครับท่านที่เกิดในราศีตุลเนี่ยในปีที่ผ่านมา ดีบ้างร้ายบ้างสลับกันไปแต่ประเด็นสำคัญเลยนะครับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยดาวพฤหัสบดีที่โคจรมาเล็งดวงชะตาท่านที่เกิดในราศีตุล ตั้งแต่วันที่สี่พฤษภาคมเป็นต้นไป และโดยเฉพาะหลังจากวันที่เจ็ดธันวาคมในช่วงปลายปีดาวเสาร์ก็โคจรมาทับจุดเกิดท่านที่เกิดในราศีตุล ถือว่าเป็นจังหวะเวลาที่มีการเริ่มต้น ลงทุนในโครงการใหญ่ มีพันธสัญญามีผู้ร่วมหุ้นร่วมชีวิตเปลี่ยนธุรกิจเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนการค้าเปลี่ยนงานโยกย้ายเปลี่ยนแปลงแล้วสำเร็จขึ้นเจริญขึ้นแต่เหนื่อยครับ แต่ประเด็นสำคัญคือจะสมหวังในความรักจะเจอคู่แท้ใครที่มีครอบครัวแล้วมีสิทธิ์มีบุตรใครที่ยังไม่มีครอบครัวมีสิทธิ์เจอคู่แท้ที่สมหวังสมปรารถนาในความรักฟันธงครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั้น เห็นได้ชัดเจนว่าดาวการเงินโคจรเป็นจังหวะจากโคนตั้งแต่ต้นปีแปลว่าท่านที่เกิดในราศีตุลมีโอกาสที่จะได้เงินหมุนให้ได้ใช้อย่างมั่นคงตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ฟันธงครับ เรื่องของการเงินดีตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปี เรื่องของความรักก็มีความสุขแต่สุขภาพของท่านที่เกิดในราศีตุลย่ำแย่ครับต้องดูแลสุขภาพให้ดีต้องออกกำลังกาย ต้องตรวจร่างกายเป็นระยะครับและประเด็นสำคัญท่านที่เกิดในราศีตุลจะต้องขยันจะต้องกล้าคิดกล้าตัดสินใจและกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ชีวิต อย่าติดอยู่กับสิ่งเดิมๆแล้วชีวิตของคุณจะรุ่งโรจน์สมปรารถนาครับสิ่งที่เป็นมงคลที่ไปกราบไหว้สักการะเพื่อเสริมราศีประจำปีจากประสบการณ์ของผมนะครับว่าท่านที่เกิดในราศีตุลเนี่ยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยนะครับ ดาวเสาร์กำลังจะโคจรทับจุดเกิดเป็นมหาอุดในรอบสามสิบปี ดังนั้นแปลว่าเป็นรอบแห่งการตั้งหลักและรับภาระใหญ่ต้องไปกราบสักการะพระพุทธรูปปางนาคปรกที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน จุด ธูปบูชาสิบดอกเทียนสิบเล่มเป็นกำลังของพระเสาร์จะทำให้ท่านมั่นคงไปกราบไหว้พระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏจะเป็นมหามงคลทำให้ตั้งหลักเป็นเศรษฐีได้ในปีนี้เพราะดาวการเงินท่านเด่นต้องไหว้พระเศรษฐี และที่สำคัญนะครับควรจะมีพระพิฆเนศไว้คุ้มครองไว้แขวนคอไว้เหน็บกระเป๋าหรือไว้บูชาในที่ทำงานองค์เล็กองค์ใหญ่เป็นรอยองค์เป็นเหรียญได้ทั้งนั้นครับจะเป็นมหามงคลประจำปีนี้ครับ จะเป็นเหรียญเป็นพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏไว้ติดตัวมีสองสิ่งนี้ไว้ประจำตัวความสำเร็จก็จะบังเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดในราศีตุลประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ฟันธงครับ